ที่รัก แบมือหน่อย วันนี้ยกเลิกเคอร์ฟิวแล้วขอไปบ้านเพื่อนหน่อยนะครับ
โอ้ยน่ารักจังเลย ไปแล้วจะกลับกี่โมงคะ
อ่ะแบมือค่ะ กลับไม่เกินตี 3ครับ
ตี 3หรอไม่ดึกไปหรอ
อ่ะ ไม่เกินเที่ยงคืนได้ครับ
<laughs> ไม่เกินเที่ยงคืนแล้วมีผู้หญิงไหม
ไม่มี
อืม รีบไปนะ ไปแล้วกลับถึงแล้วบอกด้วยนะ
เค
ทำไมเคอะ
เค
พูดไม่เพอเลย
เค
พูดไม่เพอ
ครับกูไม่ไปแล้วเหี้ย